เตือนด่วน หนึ่งถึงสี่ เมษายน ประกาศ แปด จังหวัด เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก สวัสดีค่ะ วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ติดตามประกาศแจ้งเตือนจากกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ และกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เรื่อง เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ซึ่งมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะมีรายละเอียดเป็นเช่นไรนั้น ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ประกาศกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ ฉบับที่ เจ็ด พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่อง เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมภาคใต้ตอนล่างและประเทศมาเลเซีย ด้วยกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ ได้ติดตามการคาดการณ์สภาพอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยา เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมบริเวณชายฝั่งเวียดนามตอนใต้ จะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคใต้ตอนล่าง และประเทศมาเลเซีย ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่งผลให้ภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง กองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้ประเมิน และวิเคราะห์สถานการณ์น้ำจากฝนคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยา และสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ องค์การมหาชน พบว่ามีพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ในช่วงวันที่ สองถึงสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ในการนี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับมือ ทางกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ จึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ติดตามสภาพอากาศและสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนสะสมมากกว่า แปดสิบ มิลลิเมตร ในช่วงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และพื้นที่จุดเสี่ยงที่เคยเกิดน้ำท่วมขังอยู่เป็นประจำ พร้อมทั้งปรับแผนบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ให้เหมาะสม และสอดคล้องกับสถานการณ์น้ำ พร้อมพิจารณาความเหมาะสมในการระบายน้ำในลำน้ำ หรือแม่น้ำให้สอดคล้องกับการขึ้นและลงของระดับน้ำทะเล และเตรียมแผนรับสถานการณ์น้ำหลาก เตรียมความพร้อมบุคลากร เครื่องจักรเครื่องมือ รวมถึงความพร้อมของระบบสื่อสารสำรอง เพื่อบูรณาการความพร้อมในการให้ความช่วยเหลือ และบรรเทาผลกระทบต่อประชาชนได้ทันที พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยรับทราบล่วงหน้าทั้งนี้หากมีแนวโน้มจะเกิดสถานการณ์รุนแรงในพื้นที่ให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยเตรียมพร้อมในการอพยพได้ทันท่วงทีหากเกิดสถานการณ์ทั้งนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยติดตามพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดซึ่งแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบเป็นระยะระยะค่ะพร้อมกันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วยเนื่องจากในช่วงนี้สภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ